สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวป้ากิ๊กค่ะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาทำผงปรุงรสที่มีรสอูมามิจากใบคะน้าไชยาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกบ้านก็ปลูกไว้เป็นผักปลอดภัยผักพื้นบ้านละ ไว้ตามบ้านต่างๆ รู้สึกว่าจะปลูกกันเยอะ แล้วก็ปล่อยให้ส่วนของใบเขาเนี่ยร่วงหล่นทิ้งป้ากิ๊กก็เลยเสียดาย ลองเอามาทำดูแล้วค่ะ เอามาตากให้แห้ง หรือว่าเอามาอบให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามาป่นเป็นผง เอาไว้ทำเป็นผงปรุงรสสำหรับแทนผงชูรส คนที่รักสุขภาพ เช่นคนที่เป็นเบาหวานความดันนะคะ ที่ไม่ใช้ผงชูรสก็หันมาใช้ตัวนี้ได้ค่ะ รู้สึกว่าจะปลูกแทบแทบทุกบ้านเลยนะคะ ตามต่างจังหวัด ถ้าใครไม่มีก็ลองไปหามาปลูกดู ส่วนใบที่นำมาทำนะคะ ก็จะเป็นใบที่สีเขียวแก่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เอาสีเหลือง ถ้าอ่อนเกินไปเวลาตากจะทำให้ไม่กรอบเท่าที่ควรค่ะ จะออกเหนียวเหนียว เพราะฉะนั้นก็เอาใบแก่ก็ได้นะคะ เด็ดมาใกล้ๆจะถึงยอดแล้วก็ไม่เอาละ แก่อย่างเงี้ยเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ พอตากก็จะกรอบอบก็ได้นะคะ วันนี้ป้ากิ๊กก็จะใช้วิธีอบ แต่ก็มีตากไว้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันดับแรกค่ะ ก่อนที่จะนำไปอบ เราจะต้องเอาใบเนี่ยไปล้างน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งให้หมาดค่ะ หรือว่าใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะ จะไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาตากเวลาอบก็จะช้ากว่า ถ้าเราทำให้เป็นชิ้นเล็กๆๆอย่างเงี้ย มันจะตากแล้วก็แห้ง แห้งเร็ว แดดเดียววันเดียวนะคะ เช้าถึงเย็นเนี่ยแห้งเลยค่ะ แห้งจนกรอบเลย แต่ต้องแดดจัดๆนะคะ ถ้าไม่กรอบไม่แห้ง เก็บไว้ก่อน รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็นำไปตากอีก แต่ถ้าอบนะคะ เราจะอบไฟแค่ แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ อบสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เวลาอบก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ เป็นระยะ แล้วก็ดูว่าเขาแห้ง โอเค แห้งแล้วก็พอค่ะ ไม่ถึงกับกรอบ เพราะว่าถ้าอบนานนะ สีจะคล้ำไม่สวย เอาแค่ดูว่าแห้งแล้วเราก็เอาไปผึ่งแดดต่อสักชั่วโมงหนึ่ง ก็จะได้ใบคะน้าไชยาที่มีสีเขียวสวยนะคะ ถ้าใช้ไฟอบอย่างเดียวจนแห้งกรอบ จะออกมาสีดำคล้ำไม่สวยค่ะ สีจะเข้มเกิน เราก็จะหั่นอย่างนี้นะคะ ซอยอย่างนี้ ใบคะน้าไชยาก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขอเวลาเอาไปอบกันแล้วกันค่ะ คงจะอบสักสองสามถาดนะคะ อบให้แห้งเลยค่ะ ใบคะน้าไชยาก็อบแล้วนะคะ ป้ากิ๊กอบสามถาดค่ะ แล้วก็ที่ตากที่ตากแห้งก็สีใกล้เคียงกัน เอาปนๆมาตรงมุมนะคะ สีใกล้เคียงกัน อบให้ได้สีประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้มเกินไปก็ไม่สวย แล้วก็จะมีรสขม เอาแค่จับดูแล้วกรอบๆก็หยุดค่ะ แล้วเอามาผึ่งผึ่งไว้ ให้หายร้อนก็จะกรอบแล้วนะคะ หรือว่าใครอบแล้วยังไม่กรอบก็ตากแดดจะจัดอีกสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาบดใส่ครกก็ได้ค่ะ โขลกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครตากแล้วยังไม่มีเวลาหรือว่าอบแล้วยังไม่มีเวลาบดโขลกก็ ปล่อยให้เย็นสักห้านาทีนะคะ อย่าเกินนั้นค่ะ ก็ใส่ถุงแล้วก็มัดให้แน่น อย่าให้ลมเข้า ว่างเมื่อไหร่แล้วค่อยมาบดนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ความชื้นในอากาศนะคะ ผักก็จะดูดความชื้นในอากาศเข้ามา แล้วก็กลับทำให้ผักเหนียวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้อง ผึ่งไว้แค่ห้านาทีแล้วก็เก็บทันที อันนี้ ป้ากิ๊กผึ่งแล้วนะคะ อุ่นแล้วก็จะโขลกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะนำมาโขลกเลยนะคะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ โขลกแล้วนะคะ ละเอียดแล้วเราก็ร่อน เพื่อที่จะเก็บส่วนที่เป็นผงละเอียดไว้ทำกับข้าว ส่วนที่หยาบๆนี่ก็ ไม่เอาก็ทิ้งไปค่ะ เพราะว่าใบของเราก็เยอะเนาะ ใบคะน้าไชยาเนี่ยเยอะแยะไปหมด ถ้าใครเสียดายก็เอาไปบดให้ละเอียดอีกก็ได้นะคะ บดแล้วก็เอามาร่อนอีกก็ได้ค่ะเนี่ยผงหยาบๆที่เหลือ ข้อสำคัญนะคะ ใบคะน้าไชยาถ้าไม่สุก เขาห้ามกินดิบค่ะ ให้ใส่กับข้าวใส่แกงใส่ต้มใส่อะไรได้ใส่ผัดได้ใส่โจ๊กได้ แต่ว่าห้ามใส่ ดิบๆนะคะ การที่เราไปอบก็ยังไม่แน่ว่าเขาจะสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอบไฟ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ หรือว่าบางคนไม่อบก็นำไปตากอย่างที่ป้ากิ๊กบอก เพราะฉะนั้นควรจะนำไปปรุงอาหารก็คือทำให้สุกก่อนนะคะ ถ้ากินดิบจะเป็นอันตราย เพราะว่าเขามีสารไซยาไนด์ที่เป็นพิษต่อร่างกายค่ะ แต่ถ้าสุกแล้ว สารตัวนั้นก็จะสลายไปนะคะ ไม่มีแล้ว เหลือแต่วิตามินต่างๆ ส่วนที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราเขามีวิตามินเยอะ เปิดดูใน Google นะคะ อ่าได้แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะได้ผง ปรุงรส รสอูมามิ จากคะน้าไชยา หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าต้นผงชูรสนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาใช้แทนผงชูรสได้ ถ้าใครขยันปลูกไว้ข้างบ้านข้างเมืองเวลาทำกับข้าวเขาก็ไปเด็ดยอดมาใส่นะคะ ต้มปลาต้มทำกับข้าวอะไรก็ใส่แทนผงชูรสสำหรับคนที่ไม่กินชูรส อันนี้ก็ แต่ถ้าทำอย่างนี้ไว้จะสะดวกดีค่ะ เวลารีบเร่งก็ไม่ต้องเดินไปที่ต้นไปเด็ดมาล้างมาอะไร เปิดกระปุกก็ตักใส่ได้เลย ส่วนรสชาตินะคะ ไม่มีรสชาติที่ว่า จะออกขมจะออกกลิ่นเหม็นเขียวไม่มีนะคะ เพราะว่า เวลาเอามาทำกับข้าวมานึ่งมาต้มมาแกงเขาจะมีกลิ่นที่หวาน กลิ่นกลิ่นธรรมดาไม่เหม็นเขียวแล้วก็รสชาติออกหวานนิดๆอร่อยนะคะ ลองไปทำดู หรือว่าถ้าคนเคยกินแล้วก็จะรู้รสเนาะ อันนี้ก็ทำปริมาณที่ไม่มาก ถ้าว่างๆก็ทำไว้เยอะๆ หรือว่าทำไปฝากญาติพี่น้อง นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใส่กระปุกเล็กๆ สบายๆเลยค่ะ บอกว่าผงปรุงรส อูมามิรสธรรมชาติ จากสมุนไพรนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ